สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES สวัสดีครับ ใช่แล้วครับ แล้วคำถามในวันนี้ สำหรับการ premiere MV ในวันนี้นะครับผมที่ M Sphere ของเรานะครับผมที่ M Wonder เนี่ยเป็นบรรยากาศที่สนุกอบอุ่น ถือว่าอบอุ่นมากๆ ร้อนมากๆเลยครับ แล้วก็แต่ว่าถึงร้อนเนี่ยห้ามขยับจับนะเพลงใหม่ของเรานะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอน6 โมงเย็นวันนี้ เนี่ยครับเพลงของเรา
ครับก็จริงๆบอกว่าเพลงนี้เป็นสไตล์ใหม่ๆที่เรา PERSES ยังไม่เคยได้ลองทำในเพลงแต่ว่าปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ ปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆแกรมมี่ครับผมแต่พี่ๆโจอี้บอยก็จะได้เพลง
เพราะว่าเราได้เห็นว่าน้องๆก็เอาเพลงอะไรแบบนี้ไปโชว์ที่งานด้วยเป็นมูด
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ตรงนี้เลย
ก็ดีมากเลยเพราะพี่จะติดตามน้องอยู่ โอเคแล้วเพลงนี้เราเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
เพลงนี้เหรอครับเตรียมตัวไง ครับเต้นหน่อย
ครับก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องท่าเต้นที่แบบว่าเข้ากับเพลงเนาะเนี่ยจับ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 นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าที่แบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็เรียกได้ว่าเรียกความเซ็กซี่ในตัวคุณออกมานะครับให้ทุกคนดูได้สำหรับเพลงนี้เนาะ
เพราะว่าเห็นได้ว่าน้องปักกี้เนี่ยมีท่อนเดี่ยวเบรกแดนซ์ของตัวเองด้วยท่อนที่มันโยโย่อย่างนี้ แย่เลยนะครับครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
เฮ้ยสนุกครับ เพราะว่าเป็นการเต้นที่คือเหมือนปกติก่อนหน้านี้PERSES จะไม่ค่อยได้เต้นแนวนี้กันสักเท่าไหร่ที่มีความแบบว่า Afro dancehall อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะก่อนหน้านี้มันจะมีความแบบ street ของ street แต่ว่ารอบเนี้ยเรามากันแบบ อย่างนี้แล้วในยุคสมัยนี้แล้วนะครับที่เราสามารถเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงใช่ได้ทุกแนวนะครับเพลงต่อไปเป็นแนวอะไรฝากติดตามด้วย
ครับผมเห็นด้วยเลยครับพอน้องแบบ perform นี่ก็แบบตกตาตกใจคนดูอยู่แล้วพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับแล้วเป็นไงบ้างน้องปาเปลี่ยนลุคไปพี่ปีคราวนี้เฮ้ยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
วันนี้มาประกบบริการเหรอไม่ใช่ครับเปลี่ยนเพลงใหม่ แนวนี้นะครับก็เท่ๆครับก็
ทราบแล้วครับใช่
พี่ครับ
ครับ ไม่เป็นไรเราตาม
แฟนคลับ ของผมความหนีไม่มีแล้ว แล้วไงครับสำหรับแต่งเนื้อในวันนี้
อ่ะแล้วพี่เจ
แล้ววันนี้ก็เป็น ให้ของความสำคัญ เวลาเยอะ
อุ้ยขอโทษนะครับ นี่คุณ นาฬิกาเอามาจากไหนครับเนี่ย
วันนี้ผมนี่
เวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆครับ
ใช่เป็นสิ่งมีค่า ก็เลยคุยเลย
ครับผมแต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครอยู่แล้วครับ นะครับผมเป็นไงบ้าง MV ตอนนี้ของเราไปถึงเท่าไหร่กี่วิวแล้วครับ ล้านเลยเหรอครับโอ้โห
ล้านเลยเหรอพี่
ติดเทรนเหรอ อ่ะพี่ทราบมาว่าตอนเนี้ย MV ของน้องเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยติดเทรนแล้ว
แล้วจะหยุดยังครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงคุณจะหยุดเป็นแถวๆยัง
อ๋อไม่พี่เขาบอกว่าทำเลยชอบใช่ครับ
ขอบคุณ
เออ
สนับสนุนนะครับผมจาก PERSES ทุกคนนะครับที่แบบว่าช่วยกันโปรโมทแท็กก็ดู MV พวกเราในวันนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับอ๋อรอเพลงนี้มา3 ปีแล้วสำหรับลักกี้
คือ จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงที่แบบสนุกสนุกมีความแบบโจ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ ตอนแรก PERSES เนี่ยก็จะมาเป็นแบบแนวเท่ๆเลย สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเสนอแล้วว่าเอ้ยลองหัวไหล่ตูดไหมปึ๊บทุกคนชอบ สักพักเริ่มมาเป็นแบบเพลงอื่นๆอีกตามมามี slow motion อะไรอย่างเงี้ยหลายๆเพลงที่ทำให้เหมือนแบบว่าโชว์มันสนุกขึ้นแล้วจนมาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่าถ้างั้นเราก็มีเพลงนี้กันสักหน่อยไหมที่เป็นเพลง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบวันคอนที่เราจะได้เล่นเพลงของคอนทุกคนเนี่ยเราจะได้มีเพลงสนุกๆเล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับและคอนเสิร์ต PERSES เนี่ย กดบัตรวันที่ 27 กันยายนนี้ครับ
27 กันยายนนะครับ
ช็อกก็ดี
สัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
ช็อกคิดไม่ออกเลย
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับสัมภาษณ์ใหม่
นี่นะครับ กดบัตรนะครับวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับผมวอร์มนิ้วเราเลยนะครับ ต่อสู้กันให้ดีแต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะครับผม พอถ้าเกิดขัดบัตรขายหมดเนี่ยรอบต่อไปอาจจะมาไหมก็ไม่รู้นะครับผม ครับผมกี่โมงครับ 10 โมง ลืมตาตื่นปุ๊บวิ่งไปที่คอมเลยนะครับผมแล้วกด refresh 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 นะครับผม